Special Live 2ช่อง เอ้ย Special Live Premium ดันช่องให้ลูกศิษย์ <laughs> กราบสวัสดีครับ ผมครูอิ๊ดดี้มาสตอรี่ออฟ TikTok มาแล้วนะครับเด้ออ่ะใครที่เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงเป็นยังไง ภาพชัดเสียงชัดไหมฮะ ฮัลโหลฮัลโหลเอา ลืมเสียบไมค์ <laughs> ลืมเสียบไมค์พี่น้อง แป๊บหนึ่ง นึกว่าเสียบไมค์แล้ว โอเค เสียบไมค์แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ user 368นะครับผม เป็นอย่างไรภาพชัดเสียงชัดบ้าฮะ มาแล้วก็ฝากแชร์กันเลย วันนี้หัวข้อสุดยอดอีหลี หัวข้อคีแพงมาก บอกได้ว่ามันโคตรแจ่มนะครับ สวัสดีพี่ไก่ครับ สวัสดีครับพี่ต้นเขาสวัสดีครับผู้สวัสดีฮะ ขออนุญาตถอยนิดนึงโอเค สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ หน้าขาวไปไหม สวัสดีครับสวัสดีฮะ โอเคชัดจ้า โอเค ไม่ต้องแข็งแรง เอาแค่นี้พอ <laughs> ไม่ต้องเสียงแห้งเอาซัมนี่พอนะครับ โอเค เข้ามาแล้วฝากแชร์เลย ขออนุญาตแชร์แป๊บ แชร์ก่อนแชร์ก่อน แฟนเราจ้า เอาแฟนคือหยัง <laughs> แฟนคือหยังครับ สวัสดีครับพี่พงศ์สวัสดีครับแม่มาดาปุ๋ยมาแล้ว สวัสดีครับพี่เหมียวนะฮะเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยเมียมาอยู่ครับ เมียมาครับอยู่ทางหลังเจ้าเอา <laughs> อ๋อเมียมาอยู่ทางหลังนะครับ ผู้ใดเนาะครับผม <laughs> ผู้ใดครับคอมเมนต์เข้ามานำเชิญแม่เลยจ้าลูกคู่ได้ครับแม่สวัสดีครับพี่เอครับผมสวัสดีครับผมอ่ะใครที่เข้ามาแล้วแชร์เลยแชร์เลยนะครับ สวัสดีพี่พร้อม88นะฮะ โอเคแม่กดห่วงเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดอนุญาตห่วงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชัยมาแล้ว สวัสดีนำเสนอเรื่องอีหยังนอมื้อนี้แรงบันดาลใจในการไลฟ์สดครับผมในการเฮ็ดคอนเทนต์ผ่านอัน TikTok นะครับเดินมาแล้วสวัสดีฮะ โอเคทุกคน วันนี้เราได้รับแขก เราได้รับเชิญแขกผู้มีเกียรติ <laughs> สองท่านนะฮะ แขกผู้มีเกียรติสองท่านอยากถามโค้ชว่าซาซิไลเฮ็ดจังไหนครับครูกดปุ่มไลฟ์สดเลยครับ แม่ปุ้ยเข้ามาแล้วนะครับเพิ่ม เอาเสียงเพลงลงก่อน โอเคมาแล้วทุกคน สวัสดีพี่บีครับ สวัสดี <laughs> เอ้าเดี๋ยวผมไม่ได้ยิน
ค่ะ
ฮัลโหลแม่ได้ยินไหม
ได้ยินลูกได้ยินได้ยิน
โอเคพี่เอว่าเจ็บคอเลยนะครับผมได้ยินแล้วชัดเจนนะครับ ถามลุงโออยู่ลุงโอหรือว่าตอนนี้
สวัสดีทุกคนจ้า จ้า
ครับผม <laughs> นอนดึกดูครูกับพี่ก่อนได้ครับพี่เอนะฮะ ลุงถามลุงโออยู่ครับแป๊บหนึ่ง
จ้าได้
สงสัย
ค่ะ
คือว่าลุงโอเราเคยไลฟ์สด3คนอยู่บ่ครับแม่
เคยด้วยแม่เคยขึ้นกับเราสองคนแต่ว่า
ว่า อืม
เคยเรารู้ดีลุงโอ
โอเค อ๋อ
จ้ะ
กะว่า ตอนนี้ให้ทุกคนแชร์ก่อนนะครับเด้อ
นะคะแชร์เดี๋ยวให้มาดามปุ้ยแชร์ก่อนแม่ปุ้ยแชร์ก่อนนะแป๊บนึง
ทักทายทุกคนนะครับ ครับให้แม่ปุ้ยแชร์ก่อน
แชร์ได้ใช่ไหมลูก
แชร์เลยแม่แชร์เลยสวัสดีพี่นิ่มครับผม บอกเลยว่ามื้อนี้หัวข้อดีอีหลีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่ชบา บอกเลย
โอเคแชร์แล้ว
คุณได้พลาด
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ครับผม แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับพี่พิชการ สวัสดีพี่ปุ้ยเอ้ยพี่หนุ่มสวัสดีพี่หนุ่มนะครับเดี๋ยวผมแชร์ไปอันนี้ก่อน สวัสดีครับทักทาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่เจี๊ยบปอมาแล้ว
ทุกคนจ้า สวัสดีค่ะน้องไก่
สวัสดี
สวัสดีน้องตั๊กจ้าสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีน้องตั๊กนะคะน้องตั๊กนครนายก
พี่นิ่ม อีกคนหนึ่งชื่อพี่นกครับเมื่อคืนสวัสดีพี่จุ๋มครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วแชร์เลยแชร์เลย ตอนนี้ โอ้เครื่องที่มีเบอร์ลุงโอผมไลฟ์สดอยู่มันโทรหาลุงโอบ่ได้ <laughs> บ่เป็นหยังครับ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังดูอยู่30กว่าคนแล้วเนาะก็เดี๋ยว
ล้อมูก็ได้ล้อมูก่อน
พอลุง ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีพี่น้องเอกนะครับผม เดี๋ยวลุงโอมาจะให้เบาเดี๋ยวให้แม่ขึ้นก่อนนึงเสียนะ
จ้า รอให้เราก่อนรอเรามาก่อน
เดี๋ยวให้แม่ขึ้นก่อน เอาตอนนี้เลยนะครับผม
ให้แม่บอกก่อนสิคือว่าล้อลุงโอ
เดี๋ยว <laughs> อันตอนนี้บ่ฮู้ว่าลุงโอเพิ่นสิกดเข้ามาบ่เพราะว่ามันจะเป็นการอันให้แม่บอกไปก่อนพอลุงโอเข้ามาก็บอกทีหลังสวัสดีพี่เจี๊ยบจังซี่นะครับแม่
อ๋อโอเคค่ะโอเคนะคะ
แม่ครับผมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้
เดี๋ยว แม่
แชร์กันจักนิดนึงทักทายทุกคนนะครับทักทายทุกคนเด้อ
โอเค ทายทุกคนนะจ๊ะ แชร์เลยจ้าแชร์ออกไปก่อนเขากำลังแชร์กันอยู่
แม่นให้แชร์ซะก่อนเนาะแม่เนาะให้แชร์ซะก่อนเนาะ
จ้า ไม่ได้ฟ้าวได้ล่ะ
<laughs> ถ้าลุงโอ <laughs> โอเคเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทุกคนคอมเมนต์ทักทายมาเลย แชร์ลงกลุ่มด้วยขอบคุณหลายๆครับผมแชร์ไปหลายๆเด้อ บอกเลยมื้อนี้แขกรับเชิญเกียรติมาสักครับพี่น้อง เรื่องอายุ <laughs> เรื่องอายุว่าสำคัญสวัสดีพี่น้ำอายุไม่สำคัญ อยู่ที่ไฟเท่านั้น <laughs> บอกไทยนะครับพูดได้ครับเดี๋ยวจะพูดไทยสลับไปด้วยฝนตกอยู่ใสนอแห้งนอครับผม อายุไม่สำคัญอยู่ที่ใจและไฟเท่านั้นในการทำ TikTok โอ้โห บอกเลยว่าขี้แพงขี้แพงสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่หมองนะขี้แพง
เออ พี่แพงพี่แพงพี่แพง นะคะ
เมียน เมียนครับ แชร์แล้วค่ะพัทยาค่ะครูเอ้าพี่เจี๊ยบอยู่พัทยาแม่อยู่พัทยาป่ะแน่นอนแม่แน่นอน แม่ปุ๋ยอยู่พัทยาแน่นอน
เว้ยเว้าไปทั่วเนาะอยู่ภูเก็ตก็ดอก เว้ย
<laughs> อ๋อพี่เจี๊ยบอยู่พัทยามันอยู่ใกล้ๆกันไหมแม่พูดพัทยากับภูเก็ตไม่ใกล้กันเหรอใกล้กันไหม
ใกล้จังไหนลูกเป็นพันกิโล
พัทยาป่ะ
พัทยาก็อยู่ใกล้ใกล้กรุงเทพเนาะเฮ้อ
อ๋อ <laughs> ผมนึกว่าพัทยาอยู่ภาคใต้
ภูเก็ตก็อยู่ปากใต้เนาะเฮ้อ เออ
อ๋อ <laughs> สวัสดี สวัสดีพี่หนุ่ยนะครับไปตามนักเรียนก่อนโอเคไปตามนักเรียนนะใช่
ได้ค่ะได้ไปตามนักเรียนเลยค่ะไปตามนักเรียนมาเลยนะคะ
พี่น้ำบอก อายุไม่สนใจ
อายุรวมกันนี่
แชร์แล้วแชร์
อายุรวมกันนี่
<laughs> เกือบ200
โอ้ เกือบ200ว่ะ
<laughs> เกือบ200
ลุงโอเท่าไหร่กันฮะ
สวัสดีพี่นิ่มนะฮะ อะไรก่อนแม่
ลุงโอ61
โอ้โห แม่ตอนไหนก่อน
58
โอ้100กว่า
อืม
แม่มาดามภูเก็ตสอนอังกฤษค่ะครูเอ็ดดี้ใช่ครับพี่น้ำครับใส่สูตรรอขอบคุณมากครับพี่บองครับ
ใช่ค่ะใช่
อือฮึ อ่ะแชร์ไปเลย119
119 ปี
<laughs> ปีมาแม่
แม่นบ่เหรอแม่นด้วยนี่8 9 6 7 8 9 10 11แม่นค่ะ
ได้ครับพี่หนุ่มไปตามกองทัพมาก่อนสวัสดีพี่เก๋ครับผม
ไปตามกองทัพเลยนะคะ
<laughs> ไปตามกองทัพมานะครับไปตามกองทัพมามื้อนี้อาจจะแบบหลายๆคนแม่ช่วงเนี้ยคนไหลประมาณ หลาย เด้อ
แม่นแม่เห็นอยู่
ทุกคน ถึงนักเรียนทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้รีบสร้างตัวตน นะฮะให้รีบออกมาไลฟ์สดเพราะยิ่งเราออกมาช้าทุกคนฟังดีๆอันนี้เกริ่นก่อนครูอิดดี้เมื่อไหร่จะนอนดึกอ๋อโอเคครับสวัสดีพี่แดงครับ
นี่
สวัสดีครับครูแป๋วมาแล้ว ให้รีบไลฟ์สดสวัสดีพี่เควินมาแล้วสวัสดีพี่จอย8888โอ้ไอดีงาม ถ้าบอไลฟ์สดเด้อคนอื่นเขาสิไลฟ์สดแต่ก็แซงนะเฮ้า ไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้นกำลังขับรถกลับกรุงเทพจากระยองโอ้ขับรถปลอดภัยด้วยพี่เควิน อ๋อได้ครับพี่น้ำครับได้พี่น้ำถ้าเรายังสวัสดีพี่บีถ้าเรายังไม่ไลฟ์สดคนอื่นเขาจะไลฟ์สดแล้วเราจะไม่มีคนรู้จักเพราะนับวันคนยิ่งเล่นเยอะมากขึ้นทุกคน ป้าดไลฟ์สดมานี่คนเบิ่ง20คนเลยบอกครับพี่เอสวัสดีครับพี่ก้องมาแล้วนะพี่ก้องสิรินะฮะ บอกเลยวันนี้แขกรับเชิญของเราสุดยอดสวัสดีครับอันพี่ไอพี่เสือ
อาทิตย์มาสัก
สวัสดีน้องอ๋อม ฝ้าวก่อนครับพี่ ต้องฝ้าวได้ครับ ไลฟ์สดต้องฝ้าวต้องรีบสร้างตัวตน ลุงโอกำลังมาเนี่ยลุงโอกำลังมาเห็นอันส่งข้อความมาอยู่เมื่อกี้
ใช่ค่ะ จ้ะจ้ะจ้ะ รอลุงโอก่อน
แต่
จะได้ฟังไปด้วยกัน
เดี๋ยว เมียนครับ ผมแชร์ไปให้ลุงโอ๋ก่อนนะตอนนี้แชร์ได้ปะสวัสดีทุกคนไลฟ์สดกี่นาทีเครื่องใหม่ๆก็
ที่เปิดเฟซให้
5 นาที10 นาทีได้ แล้วค่อยพัฒนาการไลฟ์สดไปเรื่อยๆทุกคนค่อยๆจากเริ่มจากทีละก้าวทีละ step 5 10 15ไล่เป็นขั้นบันไดไปแบบนี้เด้อ ถ้าใครที่แบบว่ายังไลฟ์สด อันเอียงอ้อซื้อไอดีลุงโอ <laughs> วันนี้แข่งพีเคกับน้องสูครูแอบไปช่วยน้องเอา <laughs> ไลฟ์สดกี่นาทีจัดไปวันนี้โดนแกงอ่อมเลยครับช่วงบ่ายโอ้แม่นบอกครับผมแม่นบอกสวัสดีแล้วห้องสวัสดีพี่โน้ตสวัสดีพี่วีครับ
ลุงโอเหรอเดี๋ยวแม่ดูให้
ยูเซอร์เราเอียงก่อนลุงโอผมจำซื้อบ่ได้
ทุกคนดูได้ไหมคะดูลุงโอได้ไหมคะ
สวัสดี แม่ผมแอบไลฟ์อยู่ครับโอ้สุดยอดครับพี่เสียปอจัดไป ลุงโอ
จำบ่ได้คือกันเด้อล่ะ
<laughs> เดี๋ยว สวัสดีครับพี่ศรีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บลูพี่คอมเมนต์แสดงชื่อเล่นนะทุกคนตอนนี้เป็นช่องทักทายก่อนเข้าสู่เนื้อหานะฮะ ตอนนี้ลุงโอน่ากำลังจะแบบ กำลังหาทางเข้ามา สวัสดีครับขอบคุณดอกกุหลาบครับสวัสดีพี่ต้นครับผม สวัสดีครับครูโอเคครับค่อยๆทำไปเด้อลงเก็บสวัสดีน้องต้ามาแล้วเอา เนี่ยสวัสดีทุกคน
หาบ่เห็น
เห็นแล้วน้องต้า สวัสดีพี่ฟ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่แววครับมาเริ่มมาแล้วสวัสดีพี่เอก2ช่อง2นะครับอยากลองอยู่ค่ะจักลองอยู่แบบไหนเอามองไปเลยครับผม นะ อ๋อนี่ไงจิ้มจุ่มนายโอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
ส่งไปแล้วครับ ส่งไปแล้วหาสื่อไหมสวัสดีครับพี่กทมนะครับสวัสดีพี่ต้อยครับผม โอเคสวัสดีครับพี่เคลลี่ นะฮะ โอเคลูกโอ <laughs> มาแล้ว ลูกโอมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงโอสวัสดีค่ะ
คนเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเด้อสัญญาณบ่ค่อยดีปานใดลูกมื้อนี้อยู่บนภูเขาลูก
ครับผม โอ
สัญญาณบ่ค่อยดีปานใดลุงโอเขายากลูกมื้อนี้
้
อยู่ภูเขาลูกอยู่บนภูเขา
อ๋อ
ฝากแอดมินน้องสู่แคปจอให้หน่อยเด้อช่วงที่ให้แคปนะฮะเดี๋ยวช่วงประมาณคนเยอะๆสักประมาณช่วงท้ายไลฟ์สวัสดีทุกคนนะครับ อันลุงได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
สวัสดีทุกคนเด้อ ได้ยินเสียงโอชัดเจนไหม
ลุงได้ยินเสียงผมไหม ชัดเจนครับ ลุงโอได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับชัดเจนครับชัดเจน
โอเคโอเคแสดงว่าชัดทุกอย่างเนาะ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งแม่ปุ้ยทั้งลุงโอด้วยครับเด้อที่ให้เกียรติโอกาสมาส่องผมนะครับวันนี้เอาขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกคนแชร์ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับเริ่มเข้าสู่เนื้อหาสำหรับใครที่เข้ามาแล้วผมไม่ได้ทักทายทุกคนกราบขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าอยากให้ทุกคนฟังว่าแม่ปุ้ยกับลุงโอนี่ผู้เพิ่นที่แบบ ถ้าบอกในเรื่องของแบบทั่วไปกับแบบ
สวัสดีครับแม่ปุ้ยครับสวัสดีครับแม่ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงโอสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ เป็นคนที่แบบว่าเป็นอันรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเป็นหยังเพิ่นคือออกมาเฮ็ดออนไลน์เอาหน้าออกกล้องกล้าไลฟ์สดเพิ่นมีแรงอันใครนะ ท่านมีแรงบันดาลใจอะไรในการไลฟ์สดนะครับให้เป็นอัน ความรู้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใดหลายๆคนนะครับเด้อผู้ใดแคปจอได้แคปจออัดวิดีโอหน้าจอได้บันทึกไปเลยนะครับผม
สวัสดีลูกทุกคณะลูกทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดีหลายๆเด้อลูกเด้อสวัสดีทุกคนลูกเด้อ
ครับผมเดี๋ยวฝาก
สวัสดีลูกอิดน้ำลูกเด้อลูกอิดเด้อ
ครับผมเดี๋ยว
ที่ให้เกียรติลุงโอลูกอิดก็ได้ลูกสวัสดีครับลูกอิด
เดี๋ยวฝาก เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวฝากแอดมินทำหน้าที่แทนนะครับเด้อเอาละ จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับเด้อ ขออนุญาต ให้แม่ปุ้ยบอกก่อนนะครับเด้อลุง
โอเคได้เลยครับได้เลยครับได้เลย
ค่ะ
ได้
ครับยินดียินดี
เดี๋ยวผมก็สิคอยถามสวัสดีพี่แป้งนะ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านสวัสดีลุงโอสวัสดีครูไอดอลของ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่มาดามปุ้ยนะคะสวัสดีทุกคนที่อยู่ในห้อง ชื่อแม่มาดามปุ้ยนะคะทำธุรกิจห้องเช่าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ อายุ58 ปี 6 เดือน
ป้า <laughs> 58 ขวบแม่ 58 ขวบ
นะคะ 58 ขวบ 6 เดือนค่ะทุกคนนะคะ
อืม
เหลืออีกปีกับ4 เดือนแม่มาดามปุ้ยก็60แล้วค่ะทุกคนนะคะ
โอ้โห
แต่ยังสวยอยู่เลยใช่ไหม นะคะ
<laughs>
แล้วแม่มาดามปุ้ยเนี่ยมีคนหลายๆคนถามว่าแม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรไหมแม่ไม่ได้ทำสักอย่างเดียวค่ะทุกคน
อ่ะ
นะคะขอประกาศที่นี่เลยนะคะด้วยเกียรติของเนตรนารีเลยไม่มีศัลยกรรมที่เลยค่ะธรรมชาติหมดเลยนะคะจะได้ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะแม่มาดามปุ้ยเนี่ยนะคะจะดูแลตัวเองดีมากนะคะทุกคน
อืม ครับผม
แรงบันดาลใจนะคะแรงบันดาลใจของแม่มาดามปุ้ยที่เข้ามาทำ TikTok เนี่ยนะคะทุกคนตอนแรกแม่มาดามปุ้ยเนี่ยทำอะไรไม่เป็น นะคะก็ทำธุรกิจห้องเช่าก็เงินมันดีอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่พอมันเกิดปัญหาแบบนี้แม่ก็นั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอน ก็เห็นแต่ลูกเขาเล่น TikTok เล่นอะไรใช่ไหมก็ไม่เข้าใจทุกคนไม่เข้าใจว่า
อืม
TikTok เนี่ยมัน ทำเป็นธุรกิจได้ นะคะทุกคนจ๋าแล้วทีนี้แม่เห็นแต่ลูกเขาเล่นแล้วหัวเราะสนุกสนานแม่ก็นั่งนอนนอนนอนเอ๊ะมันเกิดอาการเซ็งใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้แม่ก็เลยเข้าไปเขี่ยเขี่ยเล่นดูก็ไปเห็น นาทีแรกที่ ไปเห็นออนไลน์ค่ะทุกคนไปเห็นการทำออนไลน์ที่ไม่ต้องลงทุนทีนี้พอแม่มาดามปุ้ยเข้าไปในออนไลน์ตัวหนึ่งนะคะไม่นานแม่มาดามปุ้ยก็ประสบความสำเร็จขึ้นเป็นซูเปอร์ นะคะซึ่งอยู่ในฐานะเงินไหลได้แล้ว
อืม ครับ
เงินมันไหลในขณะที่แม่มาดามปุ้ยนอนหลับอยู่เงินมันก็ไหลได้ นะคะเสร็จคราวนี้ยังไม่พอค่ะแม่มาดามปุ้ยเป็นคนที่ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอ นี่สำคัญมากทุกคน การเปิดโอกาสให้ตัวเองมีคนหลายคนตกม้าตายตรงนี้ค่ะทุกคน อายุมากแล้วไม่สวยอ้วนดำอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
นะคะทุกคนแต่แม่มาดามปุ้ยเนี่ยตั้งอีกปีกว่าๆก็จะ60 ปีแล้ว แต่ไม่เคยว่าตัวเองเป็นคนแก่เลย นะคะ
อืม
ยิ่งในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะทุกคนนะคะเขาให้โอกาสคุณตั้งแต่18บวก
ครับ ใช่ครับแม่
แล้วเขาไม่ได้บอกเลยว่า เกษียณ หรือไม่เกษียณคุณได้ถึง120 ปีคุณก็ทำได้ นะคะแล้วทีนี้พอแม่มาดามปุ้ยไปเจอออนไลน์ตัวนั้นแล้ว ทีนี้ออนไลน์ตัวนั้นนะคะที่มันเป็นสีฟ้าเนาะมันก็เงียบมาก นะคะจุดเริ่มต้นที่ให้แม่เข้ามาใน TikTok
ครับ
มันเงียบมากแล้วทีนี้ก็เลย แม่ก็เลยว่าเฮ้ย คนใน TikTok ลูกเข้าไปหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักเข้าไปส่องดูกับลูกทำไมคนมันเยอะขนาดนี้ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งคือเป็นคนชอบถามตลอดไง
ครับ
มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยแม้แต่โหลดก็โหลดไม่เป็น โหลดมาให้
อืม
ในช่องที่หนึ่งที่ครูอิดดี้
ไปส่องให้
เห็นที่แม่มาดามปุ้ยที่แม่มาดามปุ้ยสวัสดียาวๆอะค่ะ
<laughs>
ใช่ นะคะ
ครับ
สวัสดียาวมากแบบนี้เลย
<laughs>
นะคะ คือไม่รู้อะไรเลยไง
เออ ครับ
ทีนี้พอวันหนึ่ง เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วมั้งก็เขี่ยไปเขี่ยมานะคะทุกคนคือมันเป็นคนชอบเป็นคนถามตลอดไง ชอบอยากรู้ตลอดเปิดโอกาสให้ตัวเองตลอดอยู่มาวันหนึ่งแล้วแม่ก็เลื่อนไปเรื่อยๆก็ไปเห็นช่องแม่วันอุ้ยทำไมคนเยอะ เขาทำอะไรแล้วมันได้เงิน
อืมครับ
ถ้าแบบนี้มันต้องได้เงินเป็นธุรกิจ
เอ้าแม่ค้าง
ใช่ไหมแม่คิดแบบนี้มันต้องเป็นธุรกิจอะไรแน่ๆเลย
โอเค
ใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้แม่ก็เลยไปหยุดดูเขา แต่ก็คือเขาตอนนั้นเขาให้จิ้มเป็นเพื่อนเนาะ ก็ไม่ได้อะไร ก็หาหาไปหามานะคะแม่เข้ามาช่องแรก มาถึงปัจจุบันเนี้ยช่องแรกช่องนั้นอ่ะที่แม่บัดดียาวๆอ่ะ ก็น่าจะ2 เดือนวันนี้แหละค่ะช่องหนึ่งอ่ะ2 เดือนวันนี้
ครับ อืม 2 เดือน
ค่ะแล้วทีนี้ แม่ก็เลื่อนฟีดดูก็ เห็นครูอิดดี้เนี่ย เด้งขึ้นมาหาแม่เยอะมากวันหนึ่ง3 รอบ4 รอบ นะคะแม่มาดามปุ้ยก็เลยว่าเฮ้ย
ครับ
เด็กคนนี้ทำอะไรวะ เด้งมาหาเราบ่อยมาก
<laughs> ครับ
ใช่ไหม ก็เกิดอาการสงสัย แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ เข้าไปดูคลิป นะคะเข้าไปดูคลิป ครูอิดดี้ เสร็จคราวนี้ก็รู้ว่าครูอิดดี้เนี่ยไลฟ์3
ครับ
ทุ่ม ที่จริงแล้วแม่มาดามปุ้ยนอนแล้วนะคะ3 ทุ่มแต่วันนั้นรอครูอิดดี้ไงคะ
อืม
ทีนี้พอเข้าไปพูดแล้วขนลุกจริงๆค่ะทุกคน พอเข้าไปนะคะพอเข้าไปแล้วคราวนี้ก็ วันแรกครูอิดดี้ก็สวัสดีก็เฉยๆพอวันที่2 นะคะครูอิดดี้ก็มาส่องแล้วก็เจอแม่
อ่าครับ อ๋อ แม่ปุ้ยโดนสองช่องเนาะวันนั้นเนาะ
ใช่วันที่2นะ
ครับ
โดน2 ช่อง แล้วครูอิดดี้ก็ไปดู
ครับ
แล้วก็ ครูอิดดี้ก็ ใส่ยาแรง แม่ก็บอกจัดมา จัดมานะคะเพราะแม่อยากรู้ไง
จัดไป
ใช่ไหมครูอิดดี้ก็บอกว่าไม่ใช่ ไหว้ยาวๆแบบนี้สวัสดีค่ะแบบนี้ไม่ได้
<laughs> แบบนี้ใช่ไหมสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม ก้มลงหมดเลยนะคะทุกคน
<laughs>
นะคะ
เออครับ
ไม่รู้ด้วยความที่ไม่รู้นะคะ
อ่า
เสร็จคราวนี้ครูอิดดี้ก็ให้ยาแรงคราวนี้ครูอิดดี้ก็บอกแม่ว่า
อืม
วันหลังมาเราก็มาคุยกัน นะคะครูอิดดี้ก็บอกว่าเปิดช่องใหม่ นะคะ
ครับ
แม่ก็เลยถามนะคะ วันที่2ก็ยิ่งชอบครูอิดดี้ไปใหญ่เลยเพราะว่าเห็นครูอิดดี้ เอาอาจารย์บัณฑิตเป็นไอดอล นะคะแม่มาดามปุ้ยก็ชอบอาจารย์บัณฑิตเป็นไอดอล
ครับ
แล้วบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าเราจะต้องเป็นเศรษฐี
อืม
เราจะต้องเป็นเศรษฐีอยู่แบบนี้ตลอดเลยค่ะทุกคน นะคะเมื่อก่อนนี้เราเป็นคนจนอยู่ที่บ้านนอก ขี่จักรยานกันหล่อน
อืมครับ
ไม่มีเบรกเอาตีนเบรกค่ะทุกคนประทานอภัยนะคะแต่คราวนี้แม่มาดามปุ้ยก็
ครับ
เอาตรงนั้นนะคะ จุดประกายว่าตอนนั้นน่ะแม่มาดามปุ้ยไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวยังมาทำตรงนี้ได้ธุรกิจตรงนี้ได้ เป็นสิบสิบล้านเป็นสิบสิบล้านแล้วทีนี้พอมันมาเกิดวิกฤตโควิดแล้วถ้าแม่มาดามปุ้ยจะเป็นเศรษฐีอีกครั้งที่2แล้วมันจะมีอะไรไหม
ครับ
ด้วยการที่แม่มาดามปุ้ยไม่ลงทุนสักบาทเดียว นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็มาเจออิดดี้
ครับผม
เอาอาจารย์บัณฑิตเป็นไอดอลแม่มาดามปุ้ยดูอาจารย์บัณฑิตจนเข้าสายเลือด
อืม
ก็เลยตัดสินใจ ต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้ นะคะ
ครับ
แล้วก็โทรคุยกับครูอิดดี้แล้วก็ เป็นนักเรียนของครูอิดดี้ทันทีวันนั้นเลยค่ะทุกคน นะคะ
ครับผม
เข้าเรียนคอร์สเลยค่ะเพื่อที่เราจะพัฒนาให้มากกว่านี้ นะคะทุกคนเมื่อเราทำ
อือฮึ
สัญญาณ
ธุรกิจบอกตัวเองว่า
ไม่ดีเด้อสัญญาณลุงโอก็ไม่ดีวันนี้
นี่มันคือธุรกิจที่เราไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทเดียว นะคะ แต่เรามาด้วยใจทั้งสี่ห้อง นะคะเรามาด้วยใจทั้งสี่ห้องแล้วธุรกิจตัวนี้เราจะต้องดูแลมัน เท่ากับธุรกิจออฟไลน์ที่เราเคยเปิดมาเมื่อก่อน นะคะตอนเช้าเราก็ต้องเปิดร้าน ทำความสะอาดเหมือนกัน นะคะทุกคน
ครับ
แม่มาดามปุ้ยก็ทำแบบนี้ค่ะนี่คือเทคนิคค่ะตอนเช้า8 โมงเช้าแม่มาดามปุ้ยก็คนมันเบื่อเนาะไลฟ์อยู่ในห้องอยู่ในบ้าน
อืม
ก็เอาธรรมชาติที่เรามี นะคะทุกคนเจออะไรสวยๆ แม่มาดามปุ้ยก็จะไปยืนถ่ายรูปแบบนี้เห็นไหมคะ ในคลิป นะคะเจอฟ้าเวอร์เจอดอกไม้เจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะ
อืม
แม่มาดามปุ้ยก็ทำด้วยความเต็มใจคือเราเข้าใจว่า TikTok คือธุรกิจของเราเองทุกคนที่เข้ามาใน
ครับ
TikTok ถ้าตั้งใจว่าจะเอาดีกับ TikTok เราต้อง รู้เนื้องานของ TikTok ให้มากที่สุดคือเข้ามาครั้งแรกเดือน2 เดือนคุณยังจะไม่มี ผลลัพธ์
ครับ
นะคะ TikTok เขาคืออนาคต นะคะทุกคน
อืม
นะคะฉะนั้นคนที่เข้ามาใน TikTok เนี่ยต้องเข้าใจในเนื้องานตรงนี้ให้มากที่สุด นะคะถ้าไม่เข้าใจในเนื้องานตรงนี้ โอ๊ยไม่เห็นได้อะไรเลยนะคะ ไม่เห็นได้อะไรเดือน2
ครับ
เดือน วางทิ้งแล้วก็ไป นะคะ แล้วเมื่อคุณเข้าใจในเนื้องานของ TikTok คุณจะรู้ว่า
ครับ
TikTok เขาให้คุณอย่างมหาศาล นะคะทุกคนนี่คือนะคะ จุดเริ่มต้นจุดประกายที่ให้แม่มาดามปุ้ยเนี่ย ตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็กล้าจ่าย ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นก่อน
อืม
แล้วสุดท้ายเราจะได้มันมาแบบมหาศาล คือแม่มาดามปุ้ยรู้เนื้องานของ
ครับผม
TikTok
โอเคครับแต่แม่เดี๋ยวถามต่อนะครับหลังจากวันนั้นที่ผมส่องช่องให้แม่แล้วแม่เป็นลงมือทำอะไรบ้างเนอกวันนั้นที่แบบว่าใส่ยาแรงเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ
ค่ะทุกคน นะคะ จ้ะ
โอเคครับ
ก็ ครูให้แม่เปิดช่องใหม่ใช่ไหมวันที่16 พฤษภาคม
ครับ
วันที่16ก็คือพรุ่งนี้ นะคะ
อืม
ช่
1 เดือน
อง แล้ว ครูก็ถามแม่ว่าแม่ถนัดอะไร แม่ก็บอกว่า
ครับ
แม่ชอบภาษาอังกฤษ แม่ชอบฝรั่ง ใช่ไหม แล้วครูก็บอกว่าเอาที่แม่ชอบ
อ่ะ
นะคะ แล้วก็มานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ย มันตันไหม มันไม่ตันนี่มันมีได้หมดบ้านก็ได้ที่นอนก็ได้หมอนก็ได้อะไรก็ได้หมดมันไม่ตัน
ครับ
ก็คิดแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะแม่มาดามปุ้ยก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายก็ไม่ใช่ได้จบอะไรมาเยอะแยะมากมายไม่ได้จบครู
อืม
ปริญญาตรีปริญญาโทมาแต่ด้วยประสบการณ์เท่านั้นเองนะคะทุกคน
ทำ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในนี่
พูดง่ายๆสรุปก็คือ แม่ปุ้ยทำสิ่งที่ตัวเองชอบถนัดและรักมากที่สุดเนาะอ่า
ใช่ ใช่ใช่
นี่คือคีย์แพงทุกคนนี่คือคีย์แพง
นะคะ นะคะแล้วขอนิดนึง
ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบรักถนัด
ขออีกนิดนึง
อ่ะต่อต่อครับต่อ
แล้วสิ่งที่ตัวเองชอบและรักมากที่สุดและทำแล้วมีความสุขคือ3อย่างนี้
อ่า
มันจะเป็นพรมแดงให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายค่ะทุกคน
อืม
นะคะ3อย่างนี้ค่ะเลือกให้ถูก
ครับ
มันจะเป็นพรมแดงให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ค่ะ ที่เป้าหมายแม่มาดามปุ้ยตั้งไว้คือนะคะ เป็นเศรษฐี
อืม
เท่านั้น นะคะ
ครับผม
จ้ะ
อืมทีนี้ อีกคำถามหนึ่งแม่มีแรงบันดาลใจอะไรในการลงมือทำไลฟ์สด เห็นว่าทุกวันนี้แม่ไลฟ์สดโอ้วันละ2-3 รอบเลยใช่ไหมครับแล้วก็ลงวิดีโอด้วย
4รอบค่ะ
<laughs> สี่รอบ
4 รอบ
ทุกคนดู
คือ
ได้ไลฟ์สดไลฟ์วันละ4 รอบทุกคน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนเช้า 8
สุดยอดสุด
อ่ะ
โมง
ยอด สุดยอดเลยแม่ปุ้ยสุดยอด
แม่ยังมีลูกเล็กนะลูกแม่8 ขวบนะ8 ขวบ ยังต้องไปโรงเรียนตอนนี้โรงเรียนเปิดวันที่14เมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนยังไม่เปิดแม่ก็ตื่นขึ้นตี 5นะคะปกติแม่จะไม่ตื่นเลยนะนอนกิ้งเกียกอยู่นั่นแหละ ทีนี้พอแม่เข้ามาทำใน
อืม
TikTok นะคะ แม่ก็รู้ว่า TikTok คือธุรกิจของแม่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องตื่นแต่เช้าก่อนทำอะไรทุกอย่างในบ้าน พอ6 โมงแม่ก็ไปที่ชายหาด นะคะแล้วแม่ก็ออกกำลังกาย กล้ามเป็นมัดๆเห็นไหม แข่งกับครูนะคะ
ครับ
นะคะแล้วทีนี้ออกกำลังกาย7 โมงแม่ห่อข้าวไปด้วย
อืม
เพื่อนเห็นบอกว่าเอาไปหน้าหาดไปออกกำลังกายยังกับไปสวน
อืม
เครื่องไลฟ์สดเต็มกระเป๋าแม่ เครื่องสำอางแล้วก็เสื้อ
อืม อืม
แม่ขนไปแฝนหน้ารถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้เอารถใหญ่ไป นะคะ
ครับ
เพื่อนว่าไปออกกำลังกายยังกับไปสวนไม่เป็นไร กว่าจะกลับมาเพราะว่าแม่ไม่อธิบายไงไม่อธิบายเพราะอธิบายเขาก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม
อืม
แล้วแม่ออกกำลังกาย7 โมงแม่ก็มานั่งกินข้าวอยู่หน้าหาด
ครับ
นะคะทุกคนเพราะ7 โมงแม่ต้องกินข้าวทุกวัน แม่บอกครูแล้วว่าแม่กินข้าว7 โมงแม่จะกำหนดเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย นะคะทุกวันนี้ก็ยังกินข้าว7 โมงเสร็จคราวนี้พอกินข้าวเสร็จแม่ก็จะมา ถอดเสื้อที่ออกกำลังกายแต่กางเกงไม่ถอดนะแล้วก็ใส่เสื้อที่ดูดีหน่อยเพราะข้างบนใช่ไหม
เออ ครับ
เสร็จคราวนี้แม่ก็จะนั่งแต่งหน้าค่ะคนก็มองแม่ว่าตรงที่ออกกำลังกายนั่นแหละทุกวันทุกวัน นะคะคนก็มองทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องอะไร แล้วคนก็เยอะเขาเวลาแม่เดินไลฟ์สดแม่ก็ทำไปเรื่อยๆคนก็มองแต่แม่ไม่แคร์ไง
อืม
แม่รู้ว่านี่คือธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหม ทำอะไรที่มันไม่ได้หนักกระหม่อมใครไม่เป็นไร นะคะลูก
อืม อืม
แล้วเราไม่ต้องไปแคร์สายตาที่เราไม่ต้องแคร์สายคือเราไม่ต้องดูเขาไง
ครับ
เราไม่เห็นเขา ไม่เกี่ยวเราไม่ดูเขาแล้วเราไม่เห็นเราก็ไม่อายไง
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่อายเนี่ยคือไปหันมองแบบเนี้ย
ครับ
คนนั้นดูเราคนนี้ดูเราคนนั้นดูเรามันก็เกิดอาการอายไง แต่แม่มาดามปุ้ยมั่นใจเต็มร้อยไม่ดูใครทั้งสิ้นโฟกัสไปข้างหน้าว่าฉันจะต้อง